เรียนคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา โรงเรียนบ้านโนนเจริญ ตั้งอยู่เลขที่ 186 หมู่ 10 ตำบลตูมใหญ่ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีจำนวนนักเรียนดังนี้ ระดับอนุบาล จำนวน 45 คน ระดับประถมศึกษา จำนวน 102 คน รวมจำนวนทั้งสิ้น 147 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 10 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายบรรหารบุญจันทร์ วิสัยทัศน์ทางการศึกษา เป็นเลิศทางวิชาการ เชี่ยวชาญอ่านเขียน เน้นเรียน ICT มากมีอาชีพ รีบเร่งจัดภูมิทัศน์ พัฒนาคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ผเดียงเอกลักษณ์ท้องถิ่น ปรัชญาของโรงเรียน ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ พุทธศาสนสุภาษิต สุวิชาโนภวังโหติ คำขวัญประจำโรงเรียน ประพฤติดี มีวิชา สามัคคี มีวินัย เอกลักษณ์ของโรงเรียน วงดนตรีพื้นบ้านอีสาน วงโปงลางออนซอน ปณิธานองค์กร รอบรู้ รวดเร็ว รับผิดชอบ ด้านที่ 1 ด้านความปลอดภัย โรงเรียนบ้านโนนเจริญ ได้กำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 โดยมีการทำความสะอาดบริเวณจุดเสี่ยงสัมผัสร่วม ทั้งห้องเรียน และบริเวณต่างๆของโรงเรียน ก่อนและหลังใช้งานเป็นประจำ จัดตั้งครูเวรพร้อมกับนักเรียน เพื่อตั้งจุดคัดกรองวัดไข้ให้กับนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และผู้ที่เข้ามาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษาทุกครั้ง และมีเจลแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดมือ และจุดล้างมือด้วยสบู่เหลวอย่างเพียงพอ ด้านที่ 2 ด้านโอกาส โรงเรียนบ้านโนนเจริญ ได้จัดการเรียนรู้ที่มีความยืดหยุ่น ให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 และความต้องการของนักเรียน คำนึงถึงโอกาสในการเรียนรู้ของนักเรียน ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทุกด้านอย่างเต็มศักยภาพ ครูเป็นผู้ดูแลเอาใจใส่ ให้คำปรึกษาและคำแนะนำการเรียนให้กับนักเรียน พร้อมกับส่งเสริมสนับสนุน จัดหา สื่อ เทคโนโลยี อุปกรณ์ที่นักเรียนเข้าถึงการเรียนได้สะดวกมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของโรงเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาและตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด ด้านที่ 3 ด้านคุณภาพ โรงเรียนบ้านโนนเจริญ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะการเรียนรู้ และทักษะที่จำเป็นของโลกในศตวรรษที่ 21 สามารถบริหารจัดการเทคโนโลยี เทคนิค วิธีการอย่างมีวิจารณญาณ และสามารถนำข้อมูลมาใช้อย่างถูกต้อง และเป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ซึ่งในยุคปัจจุบัน ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถในการใช้สื่อเทคโนโลยี จึงส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะในการเข้าถึงเทคโนโลยี โดยมีครูเป็นผู้ส่งเสริมการเรียนรู้ การใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างมีวิจารณญาณ ภายใต้การกำกับดูแลของผู้ปกครอง สร้างนวัตกรรมที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน และให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองตามความสามารถและเต็มศักยภาพของผู้เรียน โดยมีการปรับเนื้อหาให้เหมาะสมกับเวลาเรียนที่เปลี่ยนแปลง และนำไปปฏิบัติได้จริง โดยการออกแบบการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ และ on hand ที่สอดคล้องและเหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ด้านที่ 4 ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านโนนเจริญ มีการกำหนดรูปแบบการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ซึ่งในปัจจุบันมีการระบาดเป็นวงกว้างมากขึ้น ทางโรงเรียนจึงได้ปรับรูปแบบให้ครูจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand และออนไลน์ โดยให้ครูประจำชั้นตั้งกลุ่มไลน์ผู้ปกครอง นักเรียนทุกระดับชั้น เพื่อติดต่อสื่อสาร ประสานผู้ปกครอง และนักเรียนในการนัดรับ ส่งใบงาน การบ้าน การรับเงินค่าอาหารกลางวัน และการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ โดยใช้ Google Meet ในการส่งลิงก์เข้าห้องเรียนผ่านกลุ่มไลน์ประจำห้องเรียน ให้นักเรียนส่งงานผ่านไลน์และทดสอบก่อนเรียน หลังเรียนผ่าน Google Form ทั้งนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าว ได้รายงานให้ผู้อำนวยการทราบถึงจำนวนนักเรียนที่เข้าเรียนและไม่เข้าเรียน หลังจากจบการเรียนการสอนทุกครั้ง พร้อมทั้งติดตามและสำรวจนักเรียนที่ไม่เข้าเรียนออนไลน์ ได้หาทางแก้ปัญหา และให้คำแนะนำเพื่อให้นักเรียนเข้าถึงการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกระดับชั้น ให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ และทักษะที่เหมาะสมกับชั้นเรียน รู้จักคิดเป็น แก้ปัญหาได้ เพื่อพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบระดับชาติ ทั้ง NT และ ONET ให้มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ หรือเพิ่มขึ้น3%โดยการสอนแบบบูรณาการตามแนวคิดให้เกิดการเรียนรู้ที่คงทนถาวร เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ฝึกให้ผู้เรียนรู้จักวิธีการคิด วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เจาะลึกข้อสอบทุกชุด เสริมทักษะการคิดเป็น แก้ปัญหาได้ จนเกิดการพัฒนา โดยดูจากผลการทดสอบระดับชาติ NT มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน และ ONET มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระ ในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านโนนเจริญ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณค่ะ